สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามาดูสไบนางครับ แต่งสวนสวยๆนะครับ ครับ ก็เพิ่มความเขียวให้กับบ้านเรานะครับ เวลาลมพัดนะครับก็จะสะบัดสวยงามมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวนะครับ เป็นหนวดฤาษีนะครับ ตัวนี้เขายังไม่เต็มดีนะครับ ครับ อันนี้เป็นอากาศรอบๆนะครับ ลมแรงอากาศสดชื่นนะครับ วันนี้ มีฝนปล่อยๆนะครับ ตัวนี้เป็นช้างชุมพรนะครับผม ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่สวนคุณประยูรนะครับ นี่ครับ คุณประยูรเขามาจัดแต่งสวนไว้นะครับ ตัวนี้เวลาลมพัดเขาสะบัดสวยมากนะครับ เพิ่มความสดชื่นให้กับบ้านเรานะครับผม ตัวนี้ ครับด้านบนก็จะเป็นกระเช้าสีดานะครับ
นี่ไงลูกไปที
ครับเป็นมุมนั่งทานกาแฟนะครับ มุมสบายๆ
อนาคต
อากาศเย็นนะครับ
เพราะว่าถ้าหมดหน้าผลไม้ก็น่าจะเปิดเป็นคาเฟ่ที่
ครับใบเขาจะเขียวห้อยลงมานะครับ ครับตระกูลไม้โชใบนะครับพวกนี้ กอสมบูรณ์นะครับกอใหญ่มาก อันนี้เป็นดอกกระเจียวนะครับผม ครับ ปลูกทิ้งไว้ ตัวนี้เดี๋ยวเขาแผ่เต็มพื้นที่เนี่ยจะสวยมากนะครับ เวลาเขาออกดอก จะเหมือนทุ่งดอกกระเจียวนะครับ ที่ชัยภูมิ กับความสวยของดอกเขานะครับ ดอกกระเจียวมีหลายสีนะครับ สีแดง สีชมพู ในดอกเดียวกันก็จะมีสีชมพู สีม่วงนะครับ ครับ สีขาวม่วงก็มีนะครับ ครับกลีบดอกเล็กๆด้านล่างเป็นสีม่วง ช่อด้านบนเป็นสีขาวนะครับ ความสวยของดอกเขานะครับผมตัวนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ